ครับขณะนี้เวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ สิบสี่นาฬิกาแปดนาทีนะครับ เวลา สิบสี่นาฬิกาแปดนาที นะครับ ท่านจะธุดงค์ ไปยัง สันเขื่อนนะครับเมคานะครับ สันเขื่อนเมคานะครับ ตอนนี้ท่านเลี้ยว ขวานะครับที่ ทางเส้นทางไปสำนักสงฆ์ เมคานะครับ ครับก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะครับคุณลุงคุณป้าปู่ย่าตายายทุกท่านทุกคน นะครับ ซึ่งท่านจะธุดงค์นะครับ ภายใน เขตจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เขตจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ เขตจังหวัดบุรีรัมย์ ท่าน ออกจากปริวาสกรรมนะครับท่านก็เดินจาริกธุดงค์ นะครับต่อนะครับ คุณแม่ท่านธุดงค์มาจากวัดวัด ปราสาทเมืองต่ำใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เข้าปริวาสค่ะพอออกปริวาสแล้วก็เริ่มเดินธุดงค์กันมาเลย
ครับจุดจุดสิ้นสุดนี่ตรงไหนครับคุณแม่
ก็คือรอบบุรีรัมย์ค่ะ
ในเขตบุรีรัมย์เนี่ยเนาะครับผม
สามสิบวัน
นะครับคุณแม่ท่านบอกว่าออกจากปริวาสกรรมนะครับท่านก็เดินธุดงค์นะครับ ภายในเขตจังหวัดบุรีรัมย์นี่แหละครับ แต่ว่าวันนี้วันที่สามสิบแล้วนะครับท่านก็จะ เดินธุดงค์มุ่งหน้านะครับตอนนี้ออกจากวัดสายตีสี่ นะครับไป ปรากฏ พักจำวัดนะครับที่วัดป่าลานหินตัด บ้านสายที่สามนะครับ ปีก่อนนี้ผมก็เคยมาเดินกับท่านนะคุณแม่มาเดินกับพระอาจารย์จรัญ รอบก่อนที่ท่านมา เขาพนมรุ้ง ครับรอบก่อน
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะ
อ๋อคุณแม่เพิ่งมาครั้งแรกใช่ไหมครับ
เพิ่งมาบุรีรัมย์ครั้งแรกด้วยนะคะ
ครับ
ได้ข่าวว่ามีปริวาสก็เลยมาเข้าปริวาส
อ๋อมาเข้าปริวาสนะครับ
มาเดินปริวาสสองวันเดินก็เลย
ครับ อ่าเดินจนถึงสิ้นสุดเลยใช่ไหมครับ สิ้นสุด
สอง
ยี่สิบสอง
สอง
อ๋อยี่สิบสองกรกฎาคมนะครับสิ้นสุดการธุดงค์นะครับผม ตอนนี้ท่านธุดงค์มุ่งหน้าไปยัง สันเขื่อนเมฆานะครับ เป็นเขื่อนห้วยเมฆา เป็นที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ หลายท่านที่ไม่เคยได้ มานะครับก็จะได้เห็นนะครับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ พี่น้อง บ้านใกล้บ้านไกลนะครับจะมาเที่ยวนะครับก็จะมี ร้านอาหารนะครับ มีที่เที่ยวที่เล่นน้ำนะครับ ตอนนี้ผมก็ให้ เจนีนะครับไปรอที่สันเขื่อนแล้วก็ ไปเตรียมน้ำนะครับเตรียมน้ำที่จะเตรียมไว้ รอ นะครับต้อนรับนะครับพระธุดงค์นะครับที่ท่านจะธุดงค์ไปถึง นะครับ
ช่องไหนเนี่ย
ตั้มดั้มซิ่งครับผมพระอาจารย์
ฮะ
ตั้มดั้มซิ่ง
ตั้มดั้มซิ่ง
ครับผม
มีคลิปเร็วไหม
ครับผม ครับขณะนี้พระคุณเจ้าท่านได้ จาริกธุดงค์นะครับมาถึงวัดมาถึงสำนักสงฆ์ครับผม อ่ามีสำนักสงฆ์เมฆาไพศาลนะครับ นะครับมาถึงแล้วนะครับตอนนี้ ท่านจะ พักเท้า คิดว่าท่านจะพักเท้าก่อนนะครับ ซึ่ง วัดป่าจุดนี้นะครับแต่ก่อนเนี่ยผมเคย ได้นำหินนะครับมาเท ทำบุญนะครับที่นี่นะครับตรงนี้จะเป็นตอตะเคียนใหญ่ครับนี่ ต้นตะเคียนใหญ่มากนะครับเดี๋ยวพาเข้าไปชม สำนักสงฆ์เมฆาไพศาล นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ท่าน ท่านพักนะครับ <laughs> เจ้า ธงนะครับเสาธง นะครับเนาะ อันตรงนี้นะครับจะเป็นจะเป็นต้นตะเคียนใหญ่นะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคน นี่ ต้นตะอ่าเป็นเป็นตอตะเคียนเนาะ อ่าจะเรียกว่าต้นก็ไม่ใช่เป็นตอนะครับ อ่าบอกพี่น้องญาติธรรมได้เลยว่าใหญ่มากนะครับนี่ดูแค่ว่าอ่าผมจะถ่ายให้ข้างบนได้ลงมาข้างล่างนะครับเนาะ นี่ เดี๋ยวจะอ้อมไปฝั่งนู้นให้ดูให้ชม เป็นมงคลเนาะเป็น บุญของทุกๆคนทุกๆท่านนะครับเนาะ พรุ่งนี้ก็วันที่หนึ่งแล้วนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับผมไม่ได้ใบ้หวยนะครับเนาะแต่ว่า เล่าให้ฟังนะครับเนาะนี่ ตอใหญ่หรือเปล่าพี่น้องญาติธรรมคิดว่า ผมคิดว่าใหญ่มากเลยแหละนะครับเนาะ สมัยแต่ก่อนเนี่ยตอไม้ใหญ่ๆนะครับนี่ ดูนะครับ จะใหญ่จะเล็กนะครับให้ดูเอาแค่รากแค่ตอแค่เง่านี่ก็ รู้เลยว่าใหญ่นะครับ มีคนเอาแป้งมาทาด้วยนี่ ที่จอมปลวกตรงนี้ <laughs> นะครับเนาะ นี่นะครับ ตอนนี้พระพระธุดงค์ท่านก็พักตามร่มไม้นะครับเนาะ นี่ ท่านพักจุดนี้ก่อนนะครับท่านก็จะธุดงค์ต่อ นะครับนี่ เป็นวัดป่านะครับ เป็นสำนักสงฆ์นะครับร่มรื่นนะครับเย็นสบายนะครับ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมทางช่อง YouTube นะครับตั้มดั้มซิ่ง นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม